ราคาผักสลัดนะครับเพื่อนๆสงสัยกันไหมครับว่าราคาผักสลัดเรามีเกณฑ์การตั้งราคายังไงนะครับแล้วก็เราควรจะขายที่เท่าไหร่นะสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาเจอกันที่ฟาร์มผักสลัดโอโปนิกนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของราคาผักสลัดนะราคาผักสลัดนะครับเพื่อนๆสงสัยกันไหมครับว่าราคาผักสลัดเรามีเกณฑ์การตั้งราคายังไงนะครับแล้วก็เราควรจะขายที่เท่าไหร่นะเดี๋ยววันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาดูกันนะครับราคาผักสลัดนะครับก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะครับถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับก็จะอยู่เรทประมาณนี้นะครับในประเทศไทยนะซึ่งราคานี้นะครับก็จะเป็นราคาขายปลีกนะครับแล้วก็ขายส่งด้วยนะครับช่วงแรกที่ผมทำผักเนาะผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่า ต้องตั้งราคาที่เท่าไหร่นะครับเราต้องขายราคาที่เท่าไหร่นะซึ่งราคาผักสลัดที่ผมตั้งไว้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็น่าจะอยู่ที่ขีดละยี่สิบบาทนะครับโลละสองร้อยนะครับเมื่อเจ็ดปีที่แล้วนะ น่าจะอยู่ประมาณนั้นนะครับซึ่งเราก็ไม่ได้สำรวจราคาตลาดเลยนะครับเพราะว่าในพื้นที่ไม่มีคนปลูกนะแล้วก็ในออนไลน์ก็ไม่มีคนทำนะครับแล้วก็ไม่มีราคาให้อ้างอิงเลยนะครับซึ่งราคาอ้างอิงเราก็ไม่มีนะครับในพื้นที่นะเราก็ไปดูราคาตามห้างนะซึ่งราคาตามห้างก็อยู่ที่ขีดละยี่สิบห้าก็เลยเอามาตั้งหน้าฟาร์มอยู่ที่โลละสองร้อยนะครับซึ่งตอนนั้นก็ขายไม่ได้เลยนะครับก็งงๆว่าทำไมขายไม่ได้น่าจะราคาสูงเกินไปนะครับดีว่าช่วงแรกเราปลูกไม่เยอะนะครับเราก็ปลูกทดลองนะครับแล้วก็ทดลองขายไปด้วยนะครับก็มีแต่พวกพวกเพื่อนๆกันซื้อนะแล้วก็หลังจากนั้นนะครับเราก็ ค่อยๆเรียนรู้นะครับแล้วก็ศึกษาหาดูตามตลาดนะครับซึ่งหลังๆมาก็มีคนขายค่อนข้างเยอะนะ เราก็ปรับราคาลงนะครับตอนแรกก็ยังเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบอยู่นะครับก็ยังขายยากอยู่นะครับ เราก็เริ่มปรับมาเป็นหนึ่งร้อยบาทนะครับเราก็เริ่มมีแบบเป็นเรทราคาส่งราคาปลีกนะซึ่งตอนนี้นะครับราคาส่งราคาปลีกหน้าฟาร์มนะของเราก็อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับในในตัวเมืองเลยนะครับอยู่ติดกับห้างนะครับก็อยู่ที่อ่าโลละหนึ่งร้อยนะครับราคาส่ง สามกิโลขึ้นไปนะครับอยู่ที่โลละเก้าสิบนะครับแต่ว่าถ้ามีมากกว่าสิบโลนะครับเราก็อาจจะมีเรทส่งได้ถูกกว่านั้นนะครับเพราะว่า คนที่มารับนะครับอาจจะเป็นพ่อค้าคนกลางนะเราก็อาจจะต้องมีช่วงราคานะครับให้เขาได้ไปทำกำไรต่อสักหน่อยนะครับเขาอยู่ได้เราอยู่ได้ก็แนะนำนะครับให้เพื่อนๆนะครับไปดูในพื้นที่นะครับในพื้นที่ของตัวเองนะที่ที่ปลูกอยู่นะครับว่าเขาขายอยู่กันที่โลละกี่บาทนะครับแล้วก็อ้างอิงจากสวนข้างๆหรือว่าพื้นที่บริเวณข้างๆนะครับถ้าเราหาไม่ได้จริงๆเราก็อาจจะใช้เรทราคานี้ก็ได้นะครับโลละหนึ่งร้อยบาทนะครับยืนพื้นไปก่อนนะครับอาจจะปรับขึ้นหรือลงนะครับตามฤดูกาลเนาะช่วงที่ผักทำง่ายๆในช่วงหน้าหนาวก็อาจจะอยู่ที่โลละแปดสิบนะครับถ้าช่วงหน้าร้อนนะครับอาจจะขึ้นไปหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับช่วงปกติอาจจะโลละร้อยเพื่อนๆอาจจะปรับขึ้นปรับลงนะครับตามความเหมาะสมนะครับของแต่ละพื้นที่นะครับแล้วก็อยู่ที่ ลูกค้าของเพื่อนๆด้วยนะครับว่าเขาโอเคไหมนะครับลองถามเขาดูนะครับว่าเรทประมาณนี้แพงไปไหมนะครับแล้วก็เราก็อย่าลืมดูต้นทุนนะครับสัดส่วนกำไรนะ เรื่องนี้สำคัญนะครับต้นทุนเรามีอะไรบ้างนะครับค่าปุ๋ยค่าเมล็ดค่าดูแลต่างๆนะครับแล้วค่าฟองน้ำนะครับค่าน้ำค่าไฟนะค่าแรงนะครับ ทุกอย่างนะครับเป็นต้นทุนหมดนะครับ ก็ลองคิดดูนะครับว่าต้นทุนเพื่อนๆอยู่เท่าไหร่แล้วอยากได้กำไรประมาณกี่บาทนะครับใน สัดส่วนที่ไม่มากเกินไปนะครับทำให้เขาอยู่ได้เราอยู่ได้นะบางคนเอาไปทำอาหารต่อนะครับต้นทุนด้านผักเขาสูงเกินไปนะบางทีเขาอาหารเขาก็ต้องราคาแพงเขาขายไม่ได้นะครับเขาขายได้น้อยนะครับผักเขาก็จะเอาผักเราน้อยเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าเราพอช่วยได้นะครับเราก็อาจจะตั้งราคาไม่สูงมากเกินไปนะครับซึ่งเป็นเรทราคาปกติครับก็อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทประมาณนี้ครับหรือถ้าใครต้องการที่จะอัพราคาสูงๆขึ้นหน่อยนะครับก็อาจจะทำเป็นชุดเซตนะครับหรือว่าทำแพ็กเกจสวยๆก็ได้นะครับ ผักแต่ละชนิดนะที่ผมขายอยู่ก็จะมี green oak นะครับ red oak นะครับ cos แล้วก็ Finlay นะผักสี่ชนิดที่ฟาร์มนะครับก็จะราคาเท่ากันหมดนะครับอยู่ที่โลละหนึ่งร้อยนะครับสามกิโลขึ้นไปโลละเก้าสิบนะซึ่งอายุของผักนะครับแต่ละตัวก็อาจจะมีแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับอยู่ที่ห้าวันถึงสิบวันประมาณนี้ครับก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับเราก็สามารถที่จะขายราคาเท่ากันได้นะครับแต่บางตัวนะครับเป็นพวก baby cos หรือว่าจะเป็นพวก kale นะครับพวกนี้ก็จะราคาแตกต่างกันนะครับ kale อยู่ที่สวนของเราก็โลละสามร้อยห้าสิบถ้าเป็น baby cos เราอาจจะขายแพงหน่อยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะต้นเล็กนะแต่ว่าที่สวนเราไม่ได้มีนะครับแต่ว่าถ้าถ้าสมมุติใครที่ปลูก baby cos นะครับหรือ mini cos นะพวกนี้ก็จะราคาสูงหน่อยนะครับเพราะว่าหลายต้นนะครับกว่าจะได้หนึ่งกิโลนะนะครับก็พื้นที่ในการปลูกก็จะใช้ค่อนข้างเยอะนะครับเราก็ต้องเพิ่มราคาผักเข้าไปนะครับ kale นะครับที่บอกว่าโลละสามร้อยห้าสิบนะครับเพราะว่าเขามีอายุค่อนข้างที่จะนานนะครับกว่าจะเก็บเกี่ยวได้นะครับปลูกประมาณ สามสี่ เดือนนะครับนะครับราคาเขาค่อนข้างสูงนะครับแล้วโลนึงนะครับก็ใช้ใบ kale ค่อนข้างเยอะนะครับหลายต้นเลยนะครับกว่าจะเป็นหนึ่งกิโลนะนะครับก็จะให้พื้นที่เยอะแล้วก็ใช้เวลานานนะก็ทำให้ kale นะครับมีราคาสูงด้วยนะครับซึ่งการตั้งราคานะครับก็อยู่ที่บริเวณที่เพื่อนๆอยู่เนาะแล้วก็ในหน้าหนาวนะครับบางที่ก็อาจจะเห็นถึงราคาห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบนะครับเพราะว่าเขาอาจจะปลูกเยอะนะครับ ปริมาณเยอะนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะขายยากนะครับหน้าหนาวผักโตดีมากๆนะครับหน้าหนาวผักก็จะราคาถูกนะครับซึ่งเราก็อาจจะพบเห็นในราคาหกสิบ เจ็ดสิบนะครับในหน้าหนาวได้นะครับเป็นเรื่องปกตินะครับใน การทำผักเนาะเพราะว่าเราก็ต้องขายผลผลิตของเราออกไปนะครับเพราะว่าผลผลิตของเรานะครับทำออกมาแล้วนะครับก็มีต้นทุนนะเพื่อให้ได้ต้นทุนกลับคืนมานะครับอาจจะไม่ได้กำไรหรืออาจจะได้กำไรนิดหน่อยนะครับเราก็ต้องขายออกไปนะครับอันนี้ก็เป็นวัฏจักรนะครับในการปลูกผักนะครับผมถ้าเพื่อนๆอยากได้ราคาสูงๆนะครับอยากได้ราคาดีๆนะครับก็แนะนำว่าให้ทำในหน้าฝนหน้าร้อนนะครับให้ได้นะครับก็จะได้ราคาปกติหรือว่าราคาที่ดีกว่าปกตินะครับซึ่งถ้าเราอยากแปรรูปนะครับหรือว่าอยากขายให้มันมีราคาสูงขึ้นนะจากโลละร้อยนะครับเราอาจจะทำการเด็ดขายแต่ใบก็ได้นะครับแล้วก็ชั่งน้ำหนักขายนะครับเหมือนคล้ายๆทุเรียนนะครับที่ปอกเปลือกออกไปนะครับขายแต่เนื้อนะครับประมาณนี้นะครับเราอาจจะเด็ดใบขายนะครับชั่งเป็นขีดนะครับขายปลีกนะครับให้กับลูกค้าหน้าฟาร์มนะครับหรือว่าจะเป็นหน้าร้านของเรานะครับหรือว่าเพื่อนๆจะเอาไปแบ่งเป็นถุงขายก็ได้นะครับถุงยี่สิบบาทนะครับถุงห้าสิบบาทนะอ่าก็อยู่ที่น้ำหนักผักนะครับหรือว่าบางคนก็จะขายเป็นต้นนะก็อยู่ที่ความคุ้มค่านะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมคำนวณต้นทุนนะครับเป็นหลักนะส่วนที่จะขายเท่าไหร่นะครับก็อยู่ที่เรท ที่ผมพูดไปในคลิปนี้นะครับอ้างอิงได้นะครับใช้ rate ราคานี้ในการอ้างอิงในการปลูกผักสลัดขายได้นะครับสมมุติไม่รู้อะไรเลยนะครับก็หนึ่งร้อยบาทนะครับเรื่องของราคานะครับก็อาจจะบวกลบได้นิดหน่อยนะครับสรุปนะครับในคลิปนี้นะครับราคาผักสลัดนะครับก็จะอยู่ที่ราคาแปดสิบนะครับถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะซึ่งหน้าฟาร์มของเรานะครับก็จะขายที่เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับเป็น rate ราคานี้นะครับเกือบทั้งปีนะครับซึ่งอาจจะมีราคาถูกลงกว่านี้นะครับในหน้าหนาวนะครับแล้วก็ราคาจะแพงขึ้นนะครับในหน้าร้อนนะครับแต่ว่าใน rate ราคาปกติก็อยู่ที่เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับราคาส่งนะครับสามกิโลขึ้นไปโลละเก้าสิบนะครับราคาปลีกโลละหนึ่งร้อยบาทนะครับซื้อหน้าฟาร์มนะราคานี้เลยนะครับทั้งปีก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดแชร์กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับโอเคครับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ